สวัสดีครับ ผมพีจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิว GPX Legend สองร้อย ครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้แต่งมาสวยๆเลย ไปชมกัน เริ่มจากล้อเลยครับ ล้อดอกยางหน้าหลังเต็มๆเลยนะครับผม ใช้ได้อีกยาว ชุดสีถังทำมาใหม่นะครับ ทำสีมาใหม่สวยๆเลย เงาๆเลยคันนี้ เครื่องนิ่มๆครับผม ขับสบายๆ คันนี้มีแถมกระเป๋าข้างให้นะครับ สองใบ ล้อเดิมๆนะฮะ ท่อแต่งทำมาให้นะครับผม คันนี้ไฟหน้าเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ หล่อๆเลย มาดูฝั่งนี้กันบ้าง โห เครื่องเงาๆสวยๆเลยฮะ คันนี้โช้คนิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีรั่วซึมแน่นอน คันนี้แต่งท้ายสั้นมาให้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองครับ น้อยมากคันนี้ แต่งสวยๆเลย ฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อเพราะๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเองเท่านั้นครับผม ใครสนใจนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ แอดด้านบนนะครับผม และเบอร์โทรได้เลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ